อ้าวครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะโอเค ก็พี่ก็ได้ไปลง mod มานะ mod แบบให้มันเปิดการ์ดเร็วขึ้น แล้วก็ถือการ์ดในมือได้เยอะขึ้นตอนเปิดนะ มันจะได้แบบเร็วขึ้นไง พอดีพี่อยากแบบเน้นขายการ์ดนะหาการ์ดมาเปิด แล้วก็เอามาขายแล้วก็มันจะได้อัพเลเวลได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็มันจะได้มีเวลาแบบเปิดการ์ดแล้วก็ขายของได้ด้วย เพราะว่าอันปกติมันเปิดแบบมันถือว่าช้านะ ยังช้าอยู่ ก็เลยลง mod ให้มันเปิดเร็วขึ้นนิดนึง ไม่นี้แหละเยอะอยู่ <laughs> โอเค มาเราเปิดเรามาเล่นกันเลย โอเค เราจัดร้าน โอเค เราเช็คก่อน มีอะไรปรับเปลี่ยน โอ้ ปรับหลายอย่าง โอเค โอเค เคลียร์บินไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาจัดกันซะเลย ขอ2กล่องก่อนแล้วกัน โอเค จะรีบอัพเวลด้วย เดี๋ยวเราใช้ mod ถือทีเดียวหมดมือ โอเค แล้วก็เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นอย่างเงี้ยแหละ ก็พี่ตั้งไว้ให้มันเด้งนะ ให้มันเด้งที่100จะได้รู้ว่าเราได้การ์ดหลักร้อยมาด้วยไหม โอเค ได้หลักร้อยมา1ใบ โอเค โอเค ไม่เสียหาย โอเค ได้2ใบ โอเค ได้กำไรแล้วกล่องนี้ โอเค กล่องนี้ได้กำไร โอเค กล่องที่2เห็นไหมเนี่ย มันมีลูกค้าอย่างนี้ไง เนี่ย โอเค เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เฮ้ มีนะ จัดต่อแล้ว เอามาบืดหมดมือ ไป ได้10 การ10กว่า โอ้โห 3,800 โอ้โห โอ้ย นี่พี่ไปอ่านแล้ว อันนี้เขาเรียก full card แต่ว่า full card นี้มันจะติดแบบเป็นวิบวับวิบวับด้วยไง มันเป็น full card foil อะไรสักอย่างแหละ ถ้ามันเป็นงานอย่างเงี้ยมันเรียก full card พี่ไปนั่งไล่อ่านนะ มันก็จะถ้าเราได้ full art อะมันก็จะแพงกว่าเพื่อนอยู่แล้วปกติอันนี้มันเป็นแบบเป็นมีวิบวับงี้ด้วยไง โอ้ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด 3,800 โอเค ไป โอ้ โหเป็นไงล่ะต่อเนื่องไปเลยโอเค ก็ยังได้การ์ดยิบยิบย่อยๆมาขายอีก20กว่า โอ้ได้30กว่ามาขายอีกโอเคเลยล็อตนี้สุดยอด2กล่องนี้สุดยอดเลยโอเค จัดการนี้กัน โอเคลูกพี่อุดหนุนการ์ดผมหน่อยลูกพี่อยากได้ตังค์ไปซื้อของเนี่ยซื้อการ์ดมาจุ่มเนี่ย โอเคไปแบบรวดเร็วโอ้นี่อ๋อโอเคหลักสิบอยู่ โอเค โอ้การ100กว่าด้วยโหยังโหดอะลูกพี่เนี่ย ซื้อ200กว่าจะ300เหรียญอะ เหยียบมือนะ โอเค32ขอบคุณครับลูกพี่ โอเคอันนี้ ลองเช็คดิมันไม่ขึ้น100เหรอ ขึ้น100ดิเรียงการ์ดใหม่ก่อนเรามีการ์ดเมื่อกี้ 3,000 กว่าแน่แพงกว่าอันแรกอีก นี่ 3,800 4,000 นู่นแน่ นั่นไง การ์ดหลักร้อยอีก เพียบ เฮ้ยผมมาแล้วจะจัดการ์ดให้มีการ์ดใหม่ไปดูก่อนนะ ดูก่อนได้นะ โอ้ โหนี่ซอจัดการ์ดให้โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจัดของกันโอเคจัดของ อ๋อโอเคเราจะต้องซื้อการ์ดละ ซื้อการ์ดมาสต็อกอันนี้ sleeve ไว้นี่ โอเคลองซื้อการ์ดอันนี้หนึ่ง ก็เดี๋ยวเช็คกันนะ อันนี้ เหลือ4ใบเราเติมเลยได้สั่ง ของม่วง ของส้มโอเคเดี๋ยวนะเคลียร์กัน โอเคเราการ์ดม่วงมาแล้ว การ์ดฟ้า กล่อง ส้ม ใจเย็นนะลูกพี่ผมจัดร้านกันใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วคิดตังค์ให้ลูกพี่กัน มาเรายังขาดการ์ดหลักร้อย ขอสักหนึ่งกล่อง ขอสักหนึ่งกล่องนะ ขอสวยๆนะ กล่องนี้ขอสวยๆนะ กล่องนี้ขอสวยๆนะ ไป โอ้40โอเค เปิดดี20กว่า โอเค ได้ร้อยมาใบ โอเค โอเค ไม่เสียหาย 30กำไร กำไร กล่องนี้ได้กำไรอยู่นะ ได้20 20 30กว่า โอเค โอเค ของนี้ไม่เสียหาย ได้การ์ดร้อยมาขายด้วย ถอน6โอ้โห นี่การ์ดร้อยไปอีกใบ โอ้โห หยิบต่อหน้าเลย โอเค ขอบคุณครับทุกพี่ หยิบงาน full art โอเค โอ้2ใบเลย หลักใบร้อย2ใบ โอ้สุดยอด สุดยอดเลยลูกพี่ โอเค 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 เดี๋ยวเราสต็อกของก่อน เดี๋ยวเก็บอีกหน่อยนึง เดี๋ยวน่าจะได้ซื้อชั้นแล้วมาวางของพวกนี้ สั่งมาก่อน การ์ดส้ม สเปรย์ โอเค เดี๋ยวเราข้ามวันเลย แล้วก็เราเช็ค ราคาของด้วยว่ามันขึ้นมันลงยังไง โอเค บวก300เช็คก่อนเลย มีอะไรขึ้นมีลง การ์ดนี้ขึ้นนิดนึง การ์ดนี้ลง การ์ด โอ้โห รีบดูก่อนเลย การ์ดม่วงรีบปรับเลย ราคาขึ้น โอเค ขึ้นนิดเดียว อันนี้ โอเค ลงนิดหน่อย การ์ดเนี้ยลง โอเค เดี๋ยวเราขายอยู่ในราคา rate ของเราอยู่ พร้อม เปิดเลย แล้วก็แน่นอน เราต้องเอามาเปิดอีก เนี่ย อยากเปิดตัวนี้แหละ อยากเปิดการ์ดอีกขั้นหนึ่งแล้ว มา โอเค คนยังไม่มา นี่แหละ เราอยู่ตรงนี้เลย นี่เปิดในร้านเนี่ย โอเค ยาวไป ยาวไป โอเค ได้100มาขายอีก โอเค ได้70กว่ามา โอเค โอเค โอเคเลย อีก200โอ้โห เกินค่ากล่องแล้ว 10โอ้โห ได้อีก โอเค เนาะ400โห สุดยอด กล่องนี้ โอ้โห ได้อีก โอ้ย 4ใบ ยังโหด ใบร้อย 4ใบ โอเคเลย โอ้กล่องนี้สุดยอด กล่องนี้สุดยอด เดี๋ยวเรา200 200 100กว่า นะ เราเอาเก็บกัน หยิบใหม่ ได้เรียงราคาไปด้วย เราก็เรียง นี่ คนให้คนทุนน้อยด้วย จัดการให้ลูกพี่กัน จัดต่ออย่างไว ไป ตรงนี้แหละ ลุ้นลุ้นลุ้น ขอร้อยอีก ขอร้อยอีก 80กว่า โอเค ไม่มีหลักร้อยเลย แต่ว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ เรามี70กับ80มาขายได้อยู่ ไม่เสียหายกล่องนี้ ไม่ขาดทุน โอเค ไอ้ลูกพี่เหมาการ์ดร้อยไปอีกแล้ว โอเค รอช้าไหม สั่งมาอีก จัดอีก อย่าไปกลัว มา ขอให้ได้ ขอให้ได้หลักร้อยอีก เอาหลักร้อยมา โอเค โอเค ได้มาแล้ว1ใบ โอเค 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 ได้การ์ดร้อยแล้วก็ได้การ์ดยิบยิบย่อยๆมาขายอีก โอเคเลย กล่องนี้ได้อยู่ ไม่เสียหาย โอ้โห ลูกพี่เหมาการ์ดอีก สุดยอด โอ้โห เกือบ400เหรียญน่ะ โอ้โห ของเสียของแท้ ครับ ผมลงการ์ดแล้วลูกพี่แวะดูกันก่อนได้นะ ดูการ์ดหน่อย อุดหนุนการ์ดผมหน่อย ลงใหม่เพียบเลย ไม่รอช้า การ์ดหลักร้อยร้อยหลอแล้ว จัดไป 2กล้องไปเลย โอเค นี่ <laughs> หวังรอลูกพี่เขาเล่นการ์ดเกมกัน ไป ร้อยต้องมา ร้อยต้องมาแล้ว โอ้ย มาอีกแล้วการ์ดโกด โอ้ย โอ้โห แต่มันยังไม่แพงอ่ะ โอเค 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 ได้การ์ดโกดมา โอเค ไม่เสียหาย แหม นึกว่าจะเกลือซะแล้วกล่องนี้จะหมดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอเค ได้การ์ดโกดมา โอเค โอเค โอ้ย นึกว่าจะไปอยู่ข้างทางอีกแล้ว มา เดี๋ยวเราค่อยผัดวัน ลุ้นการ์ดอีกกล่องหนึ่งกัน ลูกพี่รอแป๊บนะ <laughs> ขอเปิดการ์ดก่อน เฮ้ย กีการ์ดใส่ไม่น่าจะไม่ถึงหลักร้อย แต่มันรวมแล้วร้อยกว่า น่าจะการ์ด70-80นี่แหละ โอเค กล่องนี้ไม่ขาดทุนแล้ว ได้กำไรแล้วกล่องนี้ โอเค โอเค อ่ะ เคลียร์ตังค์ให้ลูกพี่แล้วกัน อ่ะ อันนี้ขยับหน่อย รอการ์ดโกดลงก่อน โอเค นี่ การ์ดโกด การ์ดโกด ได้มาอีกแล้ว โอเค ของครบ พรุ่งนี้เช้าเช็คราคาอีกรอบ โอเคไปผัดวัน800โอเคโอเค ไหนดูซิมีอะไรขึ้นมีอะไรลง ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขยับราคาไม่ขยับ อันนี้ก็ไม่ขยับ เกอร์ก็ยังไม่ขยับโอเคเปิดได้เลย และเราก็ไม่ลืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่สั่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าไว้วางของนะ ไหนเราก็พอมีทุนแล้วในเราซื้ออันนี้ก่อน อันนึง มันจะได้ไม่วางกับพื้นไง เนี่ย โอ้มันติดอะนะ มาเดี๋ยวเราเอานี้เรียงขึ้นไปก่อน อันนี้ คู่กับนี้ ก็นี้ชั้นนี้ โอเค อันนี้ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย โอเคเราจัดร้านเรียบร้อยมา จัดไปอีกหนึ่งกล่อง ไป ขอร้อยอีกขอร้อยอีก ใช่ปะเนี่ย <laughs> เกิดเครื่องกล่องแล้วนะ ไม่มีร้อยเลยเหรอ โอ้โห ขาดทุนยับยับเลยกล่องนี้ ขาดทุนก็ไป นี่กล่องนี้ขาดทุน <laughs> เกลือแต่กล่องนี้เกลือไปเลย169โอเคซื้อการ์ดโอเคซื้อการ์ดโอ้โหการ์ดอีกแล้ว ต่อเนื่องไปเลยสั่งอีก จุ่มอีกเอามาจุ่มอีก โอเคของครับเจ๊ จะเกลือ จะรุ่งหรือจะโรดหรือจะร่วงไป อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยอยู่ในร้านนี่แหละแจม ขอร้อยไม่อีกขอร้อยขอร้อยขอการ์ดร้อย อย่างนี้สิอย่างนี้สิ ได้คุ้มค่ากล่องหน่อย ได้อีก40โอเคได้ค่ากล่องแล้ว เนี่ยแหละกำไรโอเค โอเคโอเคกล่องนี้ไม่เสียหายแล้ว โอเค กล่องนี้กำไร อย่าให้ขาดตอน ถัดไปเลเวลจะ20แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะได้มาอันนี้สักที เปิด license อันใหม่ อ่ะ เอาบรรยากาศร้านด้วยเนี่ยแหละ ไป โอเค 173 จัดไปอีก เอาอีก เอามาอีก เอามาอีก 102 ใบ โอเค โอเค ได้กำไรแล้ว กล่องนี้ มา จัดอีก จัดอีก เอาให้เลเวลมันถึง20 ให้ถึง20 จัดอีก จัดอีก ไป 100 ขอ100อีก ขอการ์ด100มาอีก โอเค 181 ขออีก ขออีก ขออีกได้ไหม ให้มันกำไรค่ากล่องไปเลย ดีนะกล่องนี้ น่าจะได้ค่ากล่องอยู่ไม่ขาดทุนหรอกกล่องนี้ นี่100อ๋อ นี่ได้นี้อีก อันนี้ไม่น่าถึง100หรอกเนี่ย อ๋อ เท่ากับได้2ใบอะเนี่ย หยิบเลยลูกพี่ สุดยอด โหยลูกพี่ จัดไป2ใบ มา 223อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ดูเช็คของก่อน เดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะ ก็ การ์ด โอเค ผ่านวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเช็คราคา ไหน มีอะไรขึ้นไหม ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี figure ก็ยังไม่มี โอเค เปิดร้านได้เลย เราก็ไม่รอช้า สั่งนะ อ๋อ นี่เปิด license ได้แล้ว เดี๋ยวกัน ค่อยว่ากัน เราสั่งของมาสต็อกเลย ก็มีกล่องฟ้า โอเค โอเคนะ ไม่มีแล้วนะ โอเค เปิดกล่อง เดี๋ยวหาการ์ดร้อยมาขายก่อน ไป ขอร้อย ขอร้อย ขอร้อยอีก โอ้ย โอเค 715 เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอด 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 700 ไปต่อ โอ้โห มาติดติดอีก 100กว่าอีก โอเค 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 เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เติมนี่กัน เดี๋ยวลูกพี่กินเหม็นมา เคลียร์นี่กัน คิดตังครับ เดี๋ยวเราไปสต็อกของกัน เคลียร์ให้เสร็จกัน ได้ยิงยาวๆ สต็อกของ การ์ดส้ม สั่งไปเลย ขาดการ์ดส้ม เสร็จแล้วนะ ไม่มีอะไรนะ ต่อยาวๆ ไป ขอหลักร้อย ขอหลักร้อย หลักร้อยมาอีก โอเค โอเค 140 โอเค โอ้ โอเค โอเค 100กว่า โอเค ไม่เสียหาย โอเค กล่องนี้ โอเคเลย กล่องนี้โอเคเลย มา เคลียร์ตังค์ให้กัน โอ้ย การร้อยออกอีกแล้ว ขอแบบเอาแบบกลับป้ายหน้าร้านหน่อยดิไป มาอีก ขอหลักร้อย โอเค โอเค ร้อยมาแล้ว 1ใบ โอเค 2ใบ ได้ค่ากล่องแล้ว กำไรแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว 3,400 โอ้โห คลิปนี้ได้การ์ด 3,000 2ใบเลยเว้ย โอ้ย สุดยอด ไป โอ้ย ได้การ์ดหลักพันมา2ใบอ่ะ <laughs> โอเค โอเค โอ้โหกล่องนี้สุดยอดไปไปเก็บเลยเก็บเลย เนี่ยใช่จริงๆด้วยการ์ด 3,000 กว่า 2 ใบ โอเค แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีลูกพี่มาซื้อไหว <laughs> โอ้ยนี่การ์ด700ออกแล้วโอเค เปิดไฟกัน โอเคเลยโอ้ยร้าน ได้กำไรเพียบมันขยับเลยขยับเลยนี่เอามาคู่กันเลยนี่ อย่างโหด มันเปิดลายเส้นได้แล้วนี่ โอเคเดี๋ยวเราเปิดไว้เลยเราได้กำไรเยอะแล้ว เปิดลายเส้นอันนี้ไว้ก่อนเลย เอ๊ะเดี๋ยวกันก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ อันนี้อีกดีกว่า ปิดท้ายของวันนี้ขอแจมๆนะขอแจมๆนะ ขอแจมๆ ไป โอ้โหเป็นไงล่ะได้อีก 1,100 1,100 โอ้โหวันนี้เปิดไป3ใบ3ใบหลักพันทั้งนั้น โอ้โห 3,000 3,000 อันนี้อีก1,000สุดยอดไปต่อวันนี้ดวงสุดๆ ได้ใบร้อยมาอีกโอเค โอ้โห นี้ดวงเฮงสุดๆ EP นี้ดวงเฮงสุดๆโอเค ไหนลูกพี่ก็กลับกันแล้ว จัดของกัน โอเคจัดของเสร็จเรียบร้อย วันนี้โอ้โห มือขึ้นสุดๆการ์ดใบพัน3ใบ 3,000 ปลายปลาย 3,000 กลางแล้วก็ใบ1,100ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกันไว้ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนจะได้เตือนมาดูคลิปก่อนใครแล้วก็อย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็สวัสดีครับ